สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ HUAWEI nova 7i นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีหลังจากงานเปิดตัวของเขามานะครับ ตัวนี้ราคาบอกราคาก่อนเลยนะครับ มันเปิดราคามาแล้วนะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าสามารถหาซื้อแบบพวกราคาในออนไลน์ ผมว่ามันต่ำกว่า แปดพันเก้าร้อย แล้วนะ ตัวนี้จุดเด่นมีหลายอย่างเลยครับ คือความคุ้มค่าทั้งหมดเลย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือนี่นะฮะไอตัวนี้นะที่อยู่บนหน้ากล่องเลย Explore it on App Gallery นะครับ มันคือการที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android บวกกับ เอช เอ็ม เอส หรือว่า HUAWEI Mobile Service นั่นเองนะครับ ว่าแต่ HUAWEI nova 7i ตัวเครื่องจะเป็นอย่างไร สเปคเป็นอย่างไร พร้อมแล้วก็ไปรับชมพรีวิวกันเลย เมื่อเปิดกล่อง nova 7i มานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนเขาให้สีอะไรมา อ๋อเขาให้สีซากุระพิงค์มานะครับ มีชื่อด้วยนะ สีมันจะแบบชมพูชมพูแหววๆหน่อยให้ดูข้างหลังแป๊บนึง วางไว้ก่อนนะครับ เรามาดูอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มากันดีกว่านะครับ ก็จะมีตัวเคสเป็น ที พี ยู แบบนิ่มนะครับ ขนาดพอดีตัวเครื่องเลยเจาะรูกล้องไว้อย่างพอดีนะครับ มีตัวสายชาร์จ สายชาร์จนี่จะเห็นว่ามีความม่วงๆอยู่ในตัว connector นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้รองรับ Super Charge แน่นอน แต่จะเป็นกี่วัตต์นั้นเรามาดูที่อะแดปเตอร์กันครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ HUAWEI Super Charge สี่สิบ วัตต์นะครับ ใช่แล้วมันเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วตัวเดียวกับใน พี สี่สิบ Pro หรือว่า พี สี่สิบ เลยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟได้รวดเร็วมากๆอย่างแน่นอนนะครับ มีตัวหูฟังมาให้เหมือนเดิมนะครับ นี่หูฟัง หูฟังเป็นพอร์ต สามจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มีพอร์ต สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่า แม่มันติดนิดเดียวจริงๆนะ มันจะเป็นมือถือที่น่าใช้มากๆนะครับ ราคาก็เปิดมาดีมากอ่ะทีนี้ตัวปลดล็อกหน้าจอนะครับ จะเห็นว่ามันปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ใช่ไหมแล้วก็ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือบริเวณด้านข้างตัวเครื่องอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบเดียวกับ Nova ห้า ที นะครับ ก็คือปลดล็อกแบบนี้ถืออ่านะปลดล็อกได้แล้ว เอาล่ะเรามาดูที่หน้าจอก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าจอค่อนข้างสวยนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นจอ โอ แอล อี ดี แต่ว่าความจริงไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ แอล ที พี เอส นะครับ ไอ พี เอส นะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ความคมชัดสีสันผมว่าตัวนี้น่าประทับใจทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเขาโดนเจาะรูไว้นะนี่นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ เจาะรูฝังกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลไว้ข้างในนี่ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะเว้นไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวฟิล์มที่มันติดมาจากหน้าจอตรงนี้เขาจะเว้นช่องนี้ไว้ มันจะเป็นพวกเซ็นเซอร์วัดแสงอะไรพวกนี้ต่างๆอยู่ตรงนี้ มีลำโพงสนทนาโทรศัพท์อยู่ทางด้านบนด้วยนะครับ อ่าตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบานะ แล้วก็มีความบางนะ แล้วก็จับได้กระชับมือทีเดียว วัสดุเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบโลหะเลยนะ จับถือสะดวกทีเดียวนะครับ ขอบหน้าจอก็ไม่ได้หนามาก มีขอบล่างตรงคางนิดเดียวนั่นเองนะ เอาล่ะเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีซากุระพิงค์นะครับ ตัวนี้จะไล่เฉดตั้งแต่แบบสีชมพูไปจนถึงสีฟ้าอ่อนๆนะครับ สวยงามดีนะ ดูหวานๆนะครับ ตัวกล้องตรงนี้อยู่ในฐานกล้องแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็จะมีกล้องทั้งหมดด้วยกัน สี่ ตัว กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มี Depth Camera สอง ล้าน แล้วก็มี Macro Camera สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะมีแฟลชมาให้จำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันนะครับ ด้านล่างมีโลโก้ HUAWEI ด้านหลังมันจะค่อนข้างโล่ง เพราะอย่างที่บอกไปตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือถูกใส่มาไว้ด้านข้างตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็มาดูที่สเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะที่ HUAWEI เอาชิปตัวนี้เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็คือชิป Kirin แปดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นชิป Kirin แปดหนึ่งศูนย์ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับ รองรับ สี่จี อยู่นะ ส่วนด้านการรองรับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้า สบายๆนะครับ Wi-Fi เอ ซี ใช้ได้นะ แรมตัวนี้ให้มาที่ แปด กิกะไบต์นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่มความจุได้นะ แต่ว่าตัวเพิ่มความจุเขาจะใช้ Nano เอส ดี card ของทาง HUAWEI นะครับ ที่มันหน้าตาเหมือนกับไอตัว Nano SIM นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถาดซิมเขาจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ก็คือใส่สองซิมได้ หรือว่าจะใส่ซิมหนึ่งกับ Nano SIM เพราะว่าช่อง Nano เอส ดี card เนี่ยมันจะเป็นช่องที่ใช้คู่กับซิมสองนั่นเองนะครับ นี่นะครับ มาดูด้านล่างพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วเนาะ มีไมโครโฟน มีลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวเหมือนเดิม มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยนะครับ ผมว่าตัว Nova เจ็ด ไอ เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่มันมีทุกๆอย่างที่สมาร์ทโฟนราคาสักไม่เกินหมื่นควรจะมีเลยนะครับ ทีนี้ด้าน performance เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าในการดาวน์โหลดแอปเนี่ยอย่างที่ได้รู้กันแล้วว่ามันเป็น เอช เอ็ม เอส เนาะมันดาวน์โหลดแอปผ่านแอป Gallery นะครับ ซึ่งมันก็จะมีแอปให้โหลดประมาณหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสองแถวนี้จะมีอยู่ แล้วก็แอปอื่นๆอีกก็มีนะครับในแอป Gallery เนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดได้แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ต่อเน็ตไว้นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เล่าให้ฟังแล้วกันว่าแอป Gallery เนี่ยก็จะมีแอปยอดนิยมที่เราใช้งานบ่อยๆ พวก Shopee Lazada อย่างนี้มีนะครับ มี ไลน์ ลงมาแล้วนะครับ ไลน์ ที วี ก็มี มีพวก TikTok ที่เดี๋ยวนี้ก็นิยมเล่นกันเนาะ มีแอปสั่งอาหารมากมาย Food Panda ก็มาลงแล้วนะครับ มี JOOX Music มาให้ มีเกมอะไรพวกนี้มาให้ แต่ว่าในแอปพลิเคชันบางตัวที่เราติดใช้งานอย่างพวกแอปโซเชียลอย่าง Facebook เนี่ย ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาผ่านตัว Third Party Store นะครับ อย่าง เอ พี เค Pure ตรงนี้เราก็ทำให้สามารถดาวน์โหลดแอปอื่นๆมาได้ เช่น Facebook Facebook Messenger พวกนี้ใช้งานได้นะครับ หรือแม้แต่เกมอย่าง พับ จี Mobile เนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านตัว เอ พี เค Pure ได้นะครับ ก็ พับ จี Mobile เล่นสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ ทีนี้มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าคนที่ติดการใช้งาน Google ตรงนี้เครื่องนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งาน Google Service ได้หลายตัวได้ อย่างเช่นพวก YouTube อันนี้ต้องดูผ่านตัวเบราว์เซอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น YouTube นะ หรือว่าถ้าจะเป็นพวก Google Doc อันนี้ไม่สามารถใช้งานได้เลย ก็อาจจะต้องใช้แอปที่มันเป็นตัว Office ของแอปตัวอื่นแทนนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งานอีเมลของ Google อันนี้สามารถใช้งานอีเมลของ Google ได้ แต่ว่าคุณต้องมาล็อกอินผ่านแอปพลิเคชันอีเมลของทาง HUAWEI เองนะครับ มันก็จะสามารถรับส่งอีเมลได้ตามปกตินะครับ อันนี้ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนเรื่องแอปเท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยพวก Facebook อะไรพวกนี้สามารถใช้งานบน Nova เจ็ด ไอ ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ เช่นเดียวกับเกม พับ จี Mobile ผมเอาไปลองเล่นเกมมาคร่าวๆหนึ่งเกมแล้วนะครับ ตัวนี้ปรับได้ตั้งค่าประมาณที่ระดับ เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ระดับประมาณสูง ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ทั้งการใช้งาน ทั้งการเล่นเกมนะครับ ทั้งเรื่องกล้อง โดยเฉพาะเรื่องกล้องเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าโดดเด่นมากๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกตัวอย่างภาพถ่ายแล้วพวกนี้เดี๋ยวผมไปขึ้นให้ใน Full Review ของ Nova เจ็ด ไอ นะครับ ก็สำหรับ HUAWEI nova 7i นะครับ ตัวนี้ย้ำราคาอีกที แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์อาจจะราคาถูกกว่านี้อีกนะ เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แต่คุณต้องเข้าใจลักษณะทางกายภาพของเขาก่อนว่าเขาเป็น Android ลงแอปที่เป็น เอ พี เค ได้ แต่ไม่มี Google Mobile Service ติดมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารับในจุดนี้ได้ ผมมองว่าตัวนี้ nova 7i เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ